มาเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีค่ะคุณปู่อ้าว สวัสดีค่ะคุณย่าคุณปู่ค่ะ
ยกมือไหว้กันหน่อยเลย ยกมือไหว้หน่อย
ยกมือ ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อนลาก่อนลาก่อนว่า ขอบคุณนะ ขึ้นไปบน อ่อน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 ใจ โป๊ะเต็ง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 โป๊ะ
นี่เห็นจังสั่นนิดหน่อยมัน ปากหนัก
มีเกี่ยวมันคนตา
บ่
คิ้ว มันบ่คือเจ้าเด้หมู่เจ้าเด้หมู่เจ้าบ่มีขนตามีแต่ ลุกดูมีแต่ตา
เนาะคนสวยเนาะ
คนสวย
คนสวย
ไม่น่างามไม่น่าจะดำเลยปู่จ้าบ่
อยากนั่ง คนสวยแม่ อี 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 เอาเว้าแล้วแนมเบิ่งหน้า แนม
เออ เออ
จ้า จ้า
บาร์บีคิวโอเปะวะ
มิเกล มิเกล
ไม่เกี่ยวขา
มิเกล มิเกล อามิเกล อามิเกล อามิเกลบ่ โอ้ยผู้หนึ่งหาวผู้หนึ่งหัวบัด อามิเกล หน้าคือไอ้ คือบักอันคือซุ่มเขาบักนินจาเขาบักแม่นเป็นซั่นเนาะ หน้าคิ้วอยากไปจังซั่นนะ มิเกล มิเกล หน่วยตายังหน่วยใหญ่หน่วยดำคัก
ไปไหมไปกับปู่ไหม
ฮะ
ไปบนกับปู่ไหม ไปบนกับปู่ไหม
สิหนาวอยู่บ่น้อมื้อนี้เอาเสื้อแขนยาวไป
ไปบนบ้านปู่ไหม ไปไหม
เนาะ
ไปไปไป
ไปนำบ่
ไปไหม
ไปนำบ่
ฮะ
ฮะ
ไปตลาดที่ไปนะ
เมื่อบ้านหนองหิน
น้องหิน บ้านปู่ย่า ไปไหม
อันนี้เหี่ยวแล้ว
แบบ
ยาวบ่
เหี่ยวห่างกันเหี่ยว
เออมากัน อิหยังดอกเดี๋ยวสิพาเคลียร์ในมันออกตาก ไปปลูก เนื้อมันก็สิเอาไป เชื่อมตาล
ปิ้วปิ้วปิ้ว
นอ นอ
ยุงลักกินพ่อพ่อมาไปเฮ็ดงาน ลูกก็นอนพ่อก็จิ้มคอม <laughs> แม่ก็อยู่คนละห้องหนูก็อยู่คนละห้องกับมังกร
ปิ้ว ติ้ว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 
ยุงกัดเลยเหรอคะลูก เหรอคะโอ้ยแมงมีตอมตาลูกแมงมีตอมตา
นี่แหล้วมันนำเชื้อโรคมาย้อนยังมี
ตาแดง ยุงกัดหน้าผากค่ะ ค่ะค่ะ
เนี่ย
เอายิ้ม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 
ค่ะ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  ค่ะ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 
ถ้าแต่เด็กน้อยหลายก็บ่ผ่านเลย AI มันรู้จักขนาดนี้
เลยใช้เจเล็กหน่อยเด้ มีพ่อมีแม่อยู่ด้วย
นี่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 ปู่นี่ปู่ นี่หลานนะคะนี่หลาน มีปู่อยู่ด้วย
เอ๊ะ คนตายเนี่ยมันงอนกัก
เอาถ่ายด้วยกันเนาะถ่ายด้วยกัน
ฮะ
ถ่ายด้วยกัน
ยุงกัดหน้าผาก
อะไรล่ะอ๋อ ชิว เอา
อ้าวถ่ายด้วยกัน ถ่ายด้วยกันนะ
ใช่หนูมาเจอแล้ว
หนูไม่เจอแล้ว
หนูไม่เอา หนูไม่เอา
หนูไม่เอาหนูไม่เอา
หนูไม่เอา
ยุงกัดขา
หนูไม่เอา
กัดหน้าผาก
ยุ่งวะ
มิเกลยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นายยุงยุงยุง
ยิ้มใส่กล้องหน่อย
ยิ้มหน่อยจ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ นั่นเธอมาแล้ว
รับที่ละ กระทายมันพ่อ8 นาที แง่ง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 รับ
ฮัลโหล
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ว่าดีๆเนี่ย
อ๋อ ไม่เกี่ยวว่า ปู่จะไปเวลาไหนบ่ ปู่เพิ่งมา เจอไหมนี่เห็นไหม
สิบ่ได้นุ่งเสื้อ
อ่า
โอ้ โอ้อุ้มหลานน่ะเนาะอาเจออาเจอ อาจ้า
เจียว จ้า
อาจ้าโอ้ย
เจียวว่า หนูจะไปด้วย
กำลังนุ่งเสื้อ
บ่หนูจะไปด้วยบ่ หนูจะไปด้วย
อย่าบังอย่าบัง อ่ะมิเกลยิ้มหน่อยมิเกล
อยู่ ใครเนาะหลานสิวิ่งเด้อหลานสิวิ่ง
ฮะ
กำลังนุ่งเสื้อมานี่ล่ะ
อ่ะมิเกลยิ้มหน่อย
แต่ก็
พ่อใหญ่ก็ออกมาแล้วอยู่งานข่อยพี่โลดอาจารย์เสียคันออกมาแต่มันแดงแล้วโทรบอกเด้อสิย่างไปรับ
บอก
สิย่างไปรับ ไอ้
อ๋อ
ปิกนิก
ข่อยฮอดแต่มาฮอดก็สิอาบน้ำอาบในก่อนประมาณ5
ของเก่า
โมงกว่าพุ่นล่ะ
โอ้ย
นะ พี่เกียวไปด้วย ไปกับปู่ไหม พี่เกียวไปกับปู่ไหม
ว่า เฮ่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 บ่
ค่ำมาจักสิได้กินหยังเนาะแลงมาเนี่ย
นิดหน่อยมันก็อยากกิน ท่านว่าแฮ่ๆนี่ก็หมายความว่าไงแฮ่ ไปไหม
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยคุณปู่คุณ
พูดพูด
หลาน
กำเอาใส่ละปั๊บพูด
มือเค็มๆอยู่ให้หลาน
ได้อะไร เค็ม เข้ม
มือไม่ล้างน่ะ
มังกรนอน
เข้ม
คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะหลานมิเกล ยกขึ้นยกขึ้น
บายบาย
บ๊ายบายหน่อย
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายมองเงยหน้าเลย
บายบายย่าไปชี้ บะ